ยามเช้าๆจ้ะทุกคนจ้ากราบสวัสดีงามๆนะจ๊ะเนาะพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า มื้อนี้สาวหน่อยกับคอนวอยกับพากันเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะคอนวอยนี่จ้ะ ใส่หมวกสีแดงอาทิตย์หน้าก็เข้าป่ากันบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าเพราะว่าเพิ่นได้เวลาล่าสัตว์จ้ะทุกคน กะ มาทุกคนจ้าเก็บเห็ดกับสาวหน่อยเนาะจ้ะเนาะพอแล้วจ้ะทุกคนจ้า พอแล้วนะจ๊ะ ได้มาวางใดเนาะจ้ะเนาะ2ดอกนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็2ดอกจ้ะทุกคนจ้ะ พอแล้วจ้านี่จ้ะได้มาในตะกร้าหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ2ดอกจ้ะ ว้าว ว้าว งามๆจ้ะทุกคนจ้ะ อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ใช้ไฟฉายเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ว้าว อุ้ยพุ่นอีก2ดอก ไป นี่อีก2ดอกจ้ะทุกคนจ้ากลุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างอัน ทางพอดีจ้ะ ว้าว งามๆค่ะ ไปย่างจ้ะทุกคนจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะทุกคนจ้ะของปีเนาะจ้ะเนาะ ว้าว ของปีนี้จ้ะทุกคน อุ้ยงามแท้อีพ่ออีแม่เอ้ย แอบแวงหน่อยนึงจ้ะทุกคนจ้า ว้าว งาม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  ว้าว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  งาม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  ดอกแรกแหกหมานจ้ะทุกคนจ้าลงตะกร้าไปนะจ๊ะคนดีพี่น้อง อุ้ยหมาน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  โอ้พี่กลุ่มหนึ่งจ้ะทุกคนจ้า เห็นไหมจ๊ะ ส่องใกล้ๆจ้า ทำความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะเนาะ พอมืดเร็วจ้ะช่วงนี้เนาะจ๊ะเนาะ โอ้ยเน่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เกือบเน่า ว้าว โอ้ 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 เพิ่นหมุนอยู่ ปาดโธ่ โอ้ย เอา เน่า เน่า เขาก็บ่เอาไปเนาะจ้ะเนาะทุกคน ไปย่างต่อจ้ะพี่น้อง ว้าว นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ งามค่ะ ว้าว นี่คืออะไร งามๆ ค่ะ เนี่ย โอ้ย จิมิ จิมิ รู้สึกว่าสิกลับบ้านเก่า กลับบ้านเก่าแล้ว ไปย่าง ว้าว โอ้ย เหยียบจนว่าเละเนาะพวกเธอ อะไรมาเหยียบจนว่าเละ ไปย่างจ้ะทุกคนจ้ะ งามค่ะ โอ้ย ดอก พี่น้องจ๋า สาวละหน่อย เก็บเห็ดอันนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็ดบักนาวจ้ะทุกคนจ๋า เก็บมาได้อัน พู้นแล้วจ้ะทุกคน พู้นนะ หลายหลายจ้ะพี่น้อง บ่ได้เห็ดมันปูก็เอาเห็ดบักนาวนี่แหละจ้ะ กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะทุกคน เน่า งามค่ะโอ้ย เฮีย ตุปุติมิจ้ะทุกคนจ้าโอ้ยงาม แม่นโพดโพ นี่สองดอก งาม ช่วงนี้เห็ดบักนาวกำลังเกิดนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า โอ้ยดอกนี่ก็ใหญ่ ดอกนี่ ตุปุ โอ้ย นู่นก็ใช่ ปุ่นก็แม่น นี่ก็ใช่ปาดเถอะ ปาดเห็ดปักนาว โอ้ยเป็นทางเป็น ทางเลยจ้ะทุกคนจ้ะเต็มทางเห็ดอ้ายเนี่ย ใช่ละ โอ้พุ่น โอ้พุ่นโอ้พุ่นให้ลงไปก่อนลงไปก่อน โอ้โอ้โอ้ตก เห็ดมะนาว แซ่บจัดแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยเห็ด คนไว้ สองดอกทั้งนี้จ้า สามดอก โอ้ เอาตะกร้ามาใส่แล้วจ้ะทุกคนจ้า คุณอีกสองดอกนะจ๊ะเนาะ สามดอก สี่ดอก ว้าย ห้าดอก ปะทุ เดี๋ยวค่อย นี่ ต้องตัดขาจังซี่เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า ให้ฮากมันอยู่จ้ะ มุด ว้าว อีกดอกหนึ่ง หุ่นอีกดอกหนึ่ง อุ้ย หลาย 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 หมุน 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 โอ้ย พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ หมุนเข้าไปได้เนาะทีนี้ เจ็ดต้นไม้พุ่นนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า เต็มอันเนี้ยเลยจ้ะ บ่ได้เห็ดอย่างอื่น บ่ได้เห็ดอย่างหนึ่งก็เอาเห็ดอย่างหนึ่งกลับบ้านเฮาเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า ว้าว เสียดายที่ตากบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ หนาไปจ้ะ ว้าว โอ้ย โอ้ย ใต้ต้นไม้พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย จะมุดเขาได้ยังไง มืดแน่จักหน่อย โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ หัวสุบหัวสุบ ปาดโธ่ มาเกิดตรงนี้เถอะเธอ หัวสุบหัวสุบ หัวสุบหัวสุบ โอ้ย กำลังงามจ้ะทุกคนจ้า โอ้ย นะ ป่า แต่เห็ดดำ เห็ดเหลืองบ่มีจ้ะทุกคนจ้า มีแต่เห็ดอันบักนาว เห็ดบักนาวเต็มทาง เกิดอยู่ข้างทางจ้ะทุกคนจ้า เกิดอยู่ข้างถนนนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ว้าย เห็ดมันปู เห็ดมันปู นี่ข้างถนนจ้ะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวสาวดอยน้อยข้ามไปเอาก่อนนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เมื่อย ต้องตาดีๆ จ้ะทุกคน พุ่นน่ะ สามดอก จัน ดอกน้อย สองข้างทางเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเต็มอายัดแล้วตะกร้าสาวหน่อยต้องไปทายถุงออกเนาะจ้ะเนาะ ปาดทุ งามจ้ะ โอ้ย โอ้ยใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้เราจะ เข้าไปเอาได้ยังไง โอ้ยปุ่นนะ โอ้ยต้องข้ามทัน ข้ามไปเอาจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย โอ้ย ดอกนี่ ปาด ดอกนี้คือกลับบ้านเก่าแล้วจ้ะ เอาดอกนี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นะ โอ้โอ้ สุดทางปาดโถ โอ้ยมันหลาย มืดแน่จังหน่อยจ้ะทุกคนจ้ะ มืดมืดมืด ลงไปเอาพุ่น ลงเอานี่ โอ้ยหัวซักหัวสบ โอ้ โอ้ ทุกคนจ๋าเบิ่งดูเห็ดดำเนาะจ้ะเนาะเห็ดคันเตเรตจ้ะทัก เห็ดดำเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อู้ยทีแรกว่าตาเราหน่อยว่าสิปะไทยให้เบิ่งดอกจ้ะแต่พูดอัศจรรย์เลยจ้ะพุ่นนะ ปาดเถอะ ถ่ายรูปจ้า เก็บจ้ะทุกคนจ้ะแม่นหลายโพดโพ ไป โอ้ยกรอบกรอบกรอบ งามจ้ะ โอ้ยงามงาม งาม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  กรอบหลายจ้ะทุกคนจ๋าเพิ่นกรอบกรอบเนาะจ้ะเนาะ ไปย่างจ้ะ จ๋า อุ้ยงาม ว้าว งามงามงามไปย่างไปเบิ่งต่อจ้ะทุกคนจ๋า เก็บเห็ดเก็บเห็ด อุ้ยพี่ อีกดอกหนึงเนาะจ้ะเนาะเห็ดตุมุอยู่จ้ะทุกคนจ๋า